เพิ่ม SD card เข้าไปในโทรศัพท์ Samsung ง่ายๆ ได้ตามนี้เลยครับ ก่อนอื่นเราต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ ต่อจากนั้นก็เอาที่จิ้มซิมนะครับ จิ้มเอาซิมออกมานะครับ ค่อยๆ จิ้มเข้าไปแล้วก็ค่อยๆ ดึงซองใส่ซิมออกมาแบบนี้นะครับ ช่องใส่ซิมเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพลิกมาอีกด้านหนึ่งครับ จะเป็นช่องที่ใช้สำหรับใส่ซิมที่ 2 หรือ SD card ครับ เขาจะมีตัวหนังสือเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยครับ หงายท้อง SD card นะครับ ให้ตัว contact อยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับ เวลาเสียบเข้าไปเขาจะได้ไปสัมผัสกับแผงวงจรนะครับ นี่ค่อยๆ กดเข้าไปเบาๆ ช้าๆ นะครับ ทำเบาๆ แล้วระวังอย่าให้นิ้วสัมผัสโดนหน้าสัมผัสนะครับ แล้วก็ค่อยๆ เสียบเข้าไปคืนที่ช่องใส่ซิมคืนนะครับ ดูรูให้ดีนะครับ เขาจะมีรูมาร์กเอาไว้อยู่นะครับ รูกลมๆ เล็กๆ แบบนี้นะครับ ค่อยๆ เสียบเข้าไปนะครับ และเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเปิดเครื่องเลยครับ รอจนเครื่องเปิดเสร็จสมบูรณ์นะครับ ให้เราไปที่แอปไฟล์ส่วนตัวเลยครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ จึ๋งเข้าไปครับ แล้วเลื่อนขึ้นมานะครับ จะเห็นคำว่า SD card เข้ามาเห็นไหมครับ เราจะต้องทำการ format ก่อนนะครับ ผมจิ้มที่จุด 3 จุดแบบนี้นะครับ เลือกด้านล่าง format นะครับ ยืนยันการ format นะครับ จึ๋งเข้าไปนะครับ นั่งรอสักครู่นะครับ เพื่อให้ตัว SD card นะครับทำงานเข้ากันกับโทรศัพท์ของเรานะครับ จำเป็นต้อง format แบบนี้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่ม SD card เข้าไปในโทรศัพท์ Samsung ง่ายๆ ได้ตามนี้เลยครับ ก่อนอื่นเราต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ ต่อจากนั้นก็เอาที่จิ้มซิมนะครับ จิ้มเอาซิมออกมานะครับ ค่อยๆ จิ้มเข้าไปแล้วก็ค่อยๆ ดึงซองใส่ซิมออกมาแบบนี้นะครับ ช่องใส่ซิมเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพลิกมาอีกด้านหนึ่งครับ จะเป็นช่องที่ใช้สำหรับใส่ซิมที่ 2 หรือ SD card ครับ เขาจะมีตัวหนังสือเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยครับ หงายท้อง SD card นะครับ ให้ตัว contact อยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับ เวลาเสียบเข้าไปเขาจะได้ไปสัมผัสกับแผงวงจรนะครับ นี่ค่อยๆ กดเข้าไปเบาๆ ช้าๆ นะครับ ทำเบาๆ แล้วระวังอย่าให้นิ้วสัมผัสโดนหน้าสัมผัสนะครับ แล้วก็ค่อยๆ เสียบเข้าไปคืนที่ช่องใส่ซิมคืนนะครับ ดูรูให้ดีนะครับ เขาจะมีรูมาร์กเอาไว้อยู่นะครับ รูกลมๆ เล็กๆ แบบนี้นะครับ ค่อยๆ เสียบเข้าไปนะครับ และเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเปิดเครื่องเลยครับ รอจนเครื่องเปิดเสร็จสมบูรณ์นะครับ ให้เราไปที่แอปไฟล์ส่วนตัวเลยครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ จึ๋งเข้าไปครับ แล้วเลื่อนขึ้นมานะครับ จะเห็นคำว่า SD card เข้ามาเห็นไหมครับ เราจะต้องทำการ format ก่อนนะครับ ผมจิ้มที่จุด 3 จุดแบบนี้นะครับ เลือกด้านล่าง format นะครับ ยืนยันการ format นะครับ จึ๋งเข้าไปนะครับ นั่งรอสักครู่นะครับ เพื่อให้ตัว SD card นะครับทำงานเข้ากันกับโทรศัพท์ของเรานะครับ จำเป็นต้อง format แบบนี้เลยครับ เพียงเท่านี้